เณรกร กร วันนี้ทำไมนอนท่านี้ล่ะ อ่า รู้สึกตัวละ รู้สึกตัวละ นอนท่ากบเหรอ ไหนหันมายิ้มให้หน่อยสิ อืม นอนท่ากบเลย โอ้โห หน้าผากแดงเลย ลุกขึ้น ไปเข้าห้องน้ำ ไปดูหน้าผากสิ โอ้โห เป็นรอยนิ้วเลย นอนท่ากบ เอาลุกขึ้น ไป เดี๋ยวกิเลสมันมาก็แพ้มันอีก ไปเข้าห้องน้ำเลย ดีมาก ถ้าอยู่ช้าไม่ได้ เดี๋ยวแพ้มัน เปิดไฟ ไหนหันมายิ้มให้แฟนคลับ ไหนหันมาดีๆที่มองไม่เห็น อยู่นี่หันมาดีๆเลย เอายิ้ม เดี๋ยวไหนไหน หันมาดีๆดูหัวเธอสิ ไหนหันมาดีๆสิจะดูหัว ว้ายเป็นรอยนิ้วมือเลยเนี่ย นอนท่ากบมัน ไป แปรงฟัน